สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาอัปเดต Project M5 E39 กันดีกว่านะครับ จากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราให้พวกพี่โหวตนะครับ สุดท้ายนะครับ ผลโหวตเป็นตามคาดเลย ผมเอาสีตามผลโหวตนะครับ คนที่เลือกสีเยอะที่สุดก็คือสีน้ำเงินครับ เป็นอย่างนั้นเลยนะสองก็คือสีบรอนซ์คนส่วนใหญ่อะพูดบอกว่า จริง ๆ สีบรอนซ์ดูสวยนะครับ แต่ทุกคนอยากเห็นสีน้ำเงิน เพราะสีน้ำเงินเป็นสีตรงรุ่นของเขานะครับ วันนี้เราพามาชมโปรเจกต์เลยครับว่ารถ M5 เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่า EP นี้ เมื่อไหร่จะรถสตาร์ทติดครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำสีกันว่า process กว่าจะได้รถคันหนึ่งนะครับ เราได้ body ที่สวยแล้วอะทำยังไงเพราะต้องบอกก่อนว่าการ restore รถแบบนี้นะครับ รถมันอยู่อีกหลายสิบปี ดังนั้นเราทำต้องทำทั้งทีทำให้ดีเลยครับ เหมือนประกอบรถใหม่เลย ใครต้องการมีโปรเจกต์นะครับ อยาก restore รถนะครับ ก็ add ไลน์มาหาผมได้เลยเนาะ หรือ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ตามนี้ได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนที่เล่นรถ BM หรือ Benz นะครับ หรือรถสปอร์ตเก่าๆนะครับ โดยเฉพาะ M Alpina เนี่ย ทักมาได้เลยนะ ตอนนี้ผมอยากทำมากก็คือ E36M นะครับ แล้วก็ Alpina ทั้ง E36 E46 M5 M3 ได้หมด M4 ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นโปรเจกต์ M5 นะครับ โปรเจกต์ของเราอย่างที่ผมบอกนะ ว่าโปรเจกต์นี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ตามความฝันอีกแล้วนะครับ ผมอยากได้ M5 อยู่แล้วนะ พอดีตอนนี้เราจะมีรถนะครับ ก็คือหัวตัดทั้งคันที่ขับได้เลยนะครับ เป็นรถใหม่แต่ body ไม่สวยเท่าไหร่ วันนี้เราเลยกำลังหา body นะครับ ตัวนี้เป็น body รถเดิมๆนะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรื้อแล้วครับ แต่ที่สำคัญคันนี้เป็นรถที่ มีหลังคาซันรูฟมาอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวท็อป นะครับ body ไม่มีอะไรเลยนะครับเหลือเราจะไปทำการรื้อทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารื้อเสร็จแล้วเริ่มทำสีเป็นยังไงบ้างครับ กับ E39 M5 ของเรานะครับ
M5 เราตัดผุเรียบร้อยแล้วนะปะผุเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะจัดการพ่นภายในอยู่นะครับ เก็บนะครับ พวกนี้ ที่ผุต่างๆเนี่ยเราจัดการปะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพ่นสีภายในแล้วครับ เขากำลัง นี่อยู่นะฮะ อันไหนที่ผุนะครับ จัดการหมดเลย จะได้อยู่แบบยาวๆเลยนะครับ ตัวถังสวยเลยนะฮะเนี่ย
ตอนนี้ จัดการเคลียร์ทั้งหมดแล้วนะครับ ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ย นี่คือ body M5 เรานะครับ ทั้งหมดนี่เดี๋ยวเขาจะเตรียมพื้นที่จะพ่นสีแล้วนะครับ ปะผุหมดแล้วเนี่ย เนียนมากหมดเลยนะครับ เตรียมที่จะพ่นแล้ว
นี่ข้างหลังนะครับเราจัดการ แปลงพวกนี้หมดแล้วนะครับ เนี่ยย้ายจากคันนู้นมาใส่คันนี้หมดแล้วนะครับดูความเนียนนะครับเนียนมาก ย้ายมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ย M5 ตรงนี้จะไม่มียางหลุมยางอะไหล่นะครับจะต้องเป็นเฉพาะแบบนี้เลย แล้วก็ สีนะครับสีเดิมอันไหนไม่ดีขูดทิ้งหมดเลยนะครับเนี่ยเขานั่งขูดแบบนี้หมดเลย นะฮะขูดเลย สีอันไหนไม่ดีขูดเลยนะครับเนื่องจากว่า ชิ้นนี้มันเป็นชิ้นของ M5 อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้สีแล้วนะครับ M5 เราจะเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเลอมังนะครับเนี่ยโค้ดสีเขาคือ381 BM นะครับ นี่สีนี้เลย สวยเลยนะครับเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นสีนี้แล้ว เนี่ยเทียบให้ดูนะครับ สเต็ปต่อไปนะครับเขาติดแผ่น ฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็คือนี่ เราจะไล่ติดแบบนี้นะฮะ ทำให้มันเหมือนออกรถมาใหม่มากที่สุดนะครับมาอัปเดตครับ BM M5 ของเรานะครับพ่นภายในเสร็จแล้วนะครับ โอ้สวยเลย นี่คือที่อยากได้เลยนะครับ ดูความเนียนนะ โอ้ รถทุกอย่าง ข้างในเนี่ยครับเนี่ยพอเขาติดทุกอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสวยมากมาก นี่พี่เขากำลังจะเตรียม ฝากระโปรงนะครับ อันนี้เตรียมพื้นใช่ไหมพี่
เตรียมพ่นพื้น
เตรียมพ่นพื้นแล้ว ฝากระโปรงหลังนะครับ เขาพ่นสีข้างในเสร็จหมดแล้วนะครับ โอ้โหเนียนมากๆเนี่ยด้านก็คือด้านแบบโรงงานเลย นี่ครับถ้าละเอียดต้องละเอียดแบบนี้ครับทำต้องทำทั้งทีแบบนี้เลย อย่างสวย นะครับพ่นหมดข้างใน ช่างเขาจัดการซ่อมกันชนหน้านะครับนี่เป็นกันชนหน้า M5 หาซื้อไม่ได้ครับสุดท้ายก็ต้องมาซ่อมนะครับมันเป็นกันชน M5 แท้มานะครับหน้าหลังมาเลย อันนี้คือหลังนะครับ ต่อแสงแล้วก็ทำการเชื่อมก่อนนะเดี๋ยวเขาจะไปจัดการทำใหม่ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เชื่อมแล้วแข็งแรงนะครับรถคันนี้ออกมาต้องตรงสเปคเพราะพวกนี้กันชนคือกันชนแท้ M5 นะครับออกมาจากโรงงานเลย ช่างใช้ความชำนาญอย่างสูงนะครับนั่นไม่พี่ครับ เขาใช้ความชำนาญอย่างสูงนะครับตกใจเมื่อกี้ ในการค่อยๆเจียค่อยๆติดนะครับ
เข้ากับเนื้อมัน
อันนี้สเกิร์ตข้างนะครับ สเกิร์ตข้างเดิมจัดการโป๊เก็บสีใหม่นะครับ ของแท้ยังไงก็สวยกว่า หายากมากครับขอบอกตอนนี้ทางอู่นะครับถอด ทุกอย่างของ M5 นะครับมาใส่ใน body ที่เราทำใหม่หมดแล้วนะครับ เพื่อลองก่อนว่า body ทั้งหมดเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาค่อยๆลองนะก็ถอดจาก body M5 ตัวนี้นะครับ body จริงๆตัวนี้ body ไม่สวยเลย คือเนื่องจากรถมันเก่าแล้วเนาะเนี่ย body อาจจะผุนะครับ เราก็เลยจัดการ ย้ายลำใหม่ให้เขา เดี๋ยวย้ายทั้งหมดเสร็จนะครับแล้วเราค่อยไปจัดการ restore เครื่องใหม่ทั้งลำ อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความเนียนนะครับเราจะรื้อประตูออกมาทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็จะพ่นถึงข้างในเหมือนที่พ่นมาจากโรงงานเลยนะครับเหมือนกับแบบนี้เลย นะครับจะพ่นทั้งทีต้องพ่นให้ถึงข้างในให้หมด แล้วก็ถือโอกาสเวลาตอนเอาเข้ามาเนี่ย เราจะได้อุปกรณ์พวกนี้มาทำความสะอาดนะครับ เนี่ยพวกนี้จริงๆอุปกรณ์พวกนี้ จริงๆ renew มาหมดแล้วนะ เริ่มทำสีประตูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอพ่นสีอีกทีหนึ่งนะครับ กันชนหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพื้นเรียบร้อยแล้วนะ กันชนหลังนะครับ สุดท้ายทำมาสวยเลย ตอนนี้ช่างประกอบแก้มหน้ามาแล้วนะครับ เราทำละเอียดมากนะทำเหมือนรถประการประกอบรถคันหนึ่งเลยนะครับวิธีเขาจะน็อตทุกตัวเนี่ยก็เป็นน็อตเดิมหมดเลยนะ เขาจะค่อยๆสวมนะครับ ประกอบให้มันเป็นคันนะครับแล้วก็ไปพ่น ทั้งคันอีกทีหนึ่งสีมันจะได้เท่ากันนะครับ กรอบเข้าไป เตรียมพื้นอุปกรณ์นะครับ พร้อมจะได้พ่นสีทั้งคันได้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ มารอชมครับ EP ต่อไปจะเป็นยังไงครับ สีเสร็จแล้วจะไปประกอบรถอีกทียังไงบ้าง รอชมครับ โอเคครับได้เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้รถเราใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ EP หน้าเราจะไปดูว่าประกอบรถจะประกอบแบบไหนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะซื้อจะขายอยากทำโปรเจกต์รถก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับตาม QR code ตามนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย